بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداوة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ มาเข้าใจอิสลามกันเถิด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ การที่เรา มามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ก็เพื่อที่ อัลลอฮ์ จะได้ดูว่าใคร จะมีผลงานอันโดดเด่น ในวันที่เขากลับคืนไปสู่พระผู้เป็นเจ้า ก็หมายความว่าผลงาน ที่อัลลอฮ์ต้องการดูนั้นก็คือ อัลลอฮ์ ใช้สิ่งไร หน้าที่ของบ่าวจะต้องปฏิบัติ โดยไม่ต้องถามเหตุผล อัลลอฮ์ห้ามสิ่งไรก็ตาม หน้าที่ของบ่าวจะต้องยับยั้ง โดยไม่ต้องถามเหตุผล นั่นแหละครับ บ่าวคนใดมีพฤติกรรมอย่างนี้ แน่นอนครับ วันที่เขากลับคืนไปสู่อัลลอฮ์นั้น จะเป็นวันที่ได้รับ การตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย ฉะนั้น ก็ชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยานี้ เป็นชีวิตที่จะต้องเหน็ดเหนื่อย หนึ่งในการประกอบอาชีพ เลี้ยงตัวเองและครอบครัว สอง เรื่องราวของอิสลาม เราและท่านทั้งหลาย ก็จะต้องนำมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม มันมีอะไรบ้างล่ะครับ ในเรื่องราวของอิสลามนั้น ง่ายนิดเดียวพี่น้องก็มีรุกลอิสลามห้าประการ รุกลอีมานหกประการ เป็นหน้าที่ที่เราทุกคนจะต้องนำมาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นอัลกุรอานที่ผมได้หยิบยกมาเมื่อกี้นี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วัสบิร อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรจีม วัสบิร นัฟซะกะมะอัลลซีนะยะดะอูนะร็อบบะฮุมบิลกอดาวะติวัลอาซี ยุรีดูนะวัจฮะฮูวะลาตะดุไอนากะอันฮุม ตุรีดูซีนะตันฮายาติดดุนยาวะลาตุติมันอัฆฟัลนากอลบะฮูอันซิกรินา วัตตะบะฮาวาฮูวะกานะอัมรุฮูฟุรุตอ อัลลอฮ์บอกว่ามุฮัมมัดเอ๋ย เจ้าจงอดทน ให้อยู่ร่วมกับบุคคลที่เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ ทั้งยามเช้าและยามและยามเย็น วะลาตะดุไอนากะอันฮุม ตุรีดูซีนะตันฮายาติดดุนยา อย่าได้เมินสายตาของเจ้าออกห่างจากคนเหล่านี้ และไปแสวงหาความศิวิไลความสุขในโลกดุนยา นะครับ วะลาตุเตียมันอักฟันนากอนบะฮูอันซิกรินา และอย่าไปเชื่อฟัง บุคคลที่เราได้ทำให้หัวใจของเขาเหล่านั้น หลงลืมจากการระลึกถึงเราแล้ว วะกานะอัมรุฮูฟุรุตอ เรื่องราวของบุคคลที่อัลลอฮ์ได้ทำให้หัวใจของเขาหลงลืมจากการระลึกถึงอัลลอฮ์นั้น เรื่องราวของคนเหล่านี้ไร้สาระทั้งหมด พี่น้องครับ อัลกุรอานเนี่ย เวลาเราอ่านและเราพิจารณา เวลาเราอ่านและเราคิดเนี่ยมันจะให้ผลกับอาคิเราะห์กับเรามากมายเหลือเกิน เรื่องราวเหล่านี้ เหตุการณ์เหล่านี้ เกิดขึ้นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะที่ พวกหัวหน้ากาเฟร ได้ไปหาท่านรอซูล ไปคุยกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า มุฮัมมัดเอ๋ย เอ็งไม่น่าจะไปอยู่ร่วม กับบุคคลที่ไร้ศักดิ์ตระกูล อามัรบินยาซีด ซัลมานฟาริซี พี่น้องครับ แล้วก็บิลาน เพราะคนเหล่านี้ อาภรณ์ที่ใช้อยู่นั้นเหม็น เข้าใกล้ก็มีกลิ่นมีแต่เหงื่อมีแต่หนังสัตว์ที่เอามาห่มแทนเสื้อผ้า แต่ถ้าเรามาอยู่กับแต่ถ้าเองมาอยู่กับเราซึ่งเป็นคนระดับชั้นหัวหน้าใหญ่โต ถ้าพวกเราเข้ารับอิสลาม แน่นอนลูกน้องของเราที่เชื่อฟังเราก็จะเข้ารับอิสลามหมด พี่น้องครับ วะฮี ได้ถูกประทานลงมา คือวัสบิร นัฟสกะมะอัลลซีนะยะดะอูนะร็อบบะฮุมบิลกอดาวะติวัลอาซี มุฮัมมัดจงอดทนนะ ตัวของเจ้าให้อยู่ร่วมกับกลุ่มชนที่เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ทั้งยามเช้าและยามเย็น อย่าได้เมินสายตาของเจ้าออกห่างจากคนเหล่านี้และไปแสวงหาความศิวิไลในโลกดุนยา เพราะอะไรพี่น้อง อัลลอฮ์จึงได้ลงวะฮีมาเตือนท่านนบีมุฮัมมัดนบีจะไป เพื่อหวังที่จะให้คนเหล่านี้ได้รับอิสลามเพราะ ที่อัลลอฮ์เตือน เพราะอัลลอฮ์ได้ทำให้หัวใจของ หัวหน้ากาฟิรีนเหล่านี้ นะครับหลงลืมจากการระลึกถึงอัลลอฮ์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยานี้ อัลลอฮ์บอกว่าวะลาตะกูนูกัลลาซีนะนัสุลลอฮ์ ท่านทั้งหลายอย่าทำตนเหมือนคนที่ลืมอัลลอฮ์ มันเป็นอย่างไรล่ะครับพี่น้อง พอทำตนเหมือนคนที่ลืมอัลลอฮ์ ฟาอันซาฮุมอัมฟุซะฮุม ต่อไปอัลลอฮ์ก็จะทำให้เจ้าลืมตัวเอง เพราะแกลืมอัลลอฮ์เป็นนิจสินอัลลอฮ์เตือนแล้วเตือนเล่าเตือนแล้วเตือนเล่า พอลืมอัลลอฮ์จนได้ที อัลลอฮ์ก็ให้ลืมตัวเองก่อนพอลืมตัวเองก่อนขั้นตอนต่อมาอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูน คนเหล่านั้นเป็นคนทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทันที เพราะฉะนั้น ขอมาอัฟครับพี่น้อง เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยา พี่น้องต้องรู้ด้วย ว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งการทดสอบ วะนะละวะลานะบลูวันนะกุม บิชัยอิมมินัลคอฟิวัดยุวะ วะนักซิมมินัลอัมวาลวัลอัมฟุซิวัสซามารอต วะบัสซิริศซอบิรีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าแน่นอนเหลือเกิน เรา จะสอบเจ้า ด้วยกับความกลัว ความหิว ความตาย ความยากจน ทรัพย์สมบัติร่อยหรอ พืชพันธุ์ธัญญาหารจะไม่ออกดอกออกผล วะบัชชิริศซอบิรีน จงบอกข่าวดีให้กับผู้ที่มีความอดทน พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ปัจจุบันนี้ ความแห้งแล้ง ฝนไม่ตก โรคร้ายกำลังกระหน่ำ นี่เป็นการทดสอบของอัลลอฮ์ไหม พี่น้องอย่าลืมนะว่า ใกล้วันกิยามะฮ์เนี่ย การทดสอบมันจะมาหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้น โรคร้ายที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งเป็นโรคติดต่อร้ายแรงทางปอด เรื่องเหล่านี้หมดไปแล้ว นบีบอกว่า ฟิตนะห์ลูกใหม่มาน่ะหนักกว่าลูกนี้ พี่น้อง นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาทุกคน เตรียมตัวครับพี่น้อง เตรียมตัวอะไร เตรียมตัวเตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ เตรียมตัวอิสติฆฟาร์ต่อพระผู้เป็นเจ้า เตรียมตัวว่าเรานั้นน่ะได้ใช้ชีวิตผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์มาเท่าไหร่แล้ว ทำอย่างไร ในวันที่เราและท่านทั้งหลาย จะถูกดึงวิญญาณออกจากร่างนั้น เป็นวันที่ เรา ดีอกดีใจที่สุด เนื่องจากว่า จะไปพบ กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่า โลกนี้เป็นโลกแห่งความอดทนแล้วเนี่ย เวลาเกิดวิกฤต บาลาหรือความเดือดร้อนมาโดนกับเรา พี่น้องก็ต้องคิดให้ได้ ว่าทุกอย่างเป็นอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนด ทีนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ย ไม่ได้แบ่งเวลามารับฟังมาเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ย ท่านจะนึกออกไหม ว่าบาลาครั้งนี้อัลลอฮ์เป็นผู้กำหนด ถ้าท่านนึกไม่ออก ท่านอาจจะไปปรับทุกข์กับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ไปเชื่อหมอดูบ้าง ไปเชื่อทรงบ้าง นะครับ ไปเชื่อการทำนายทายทักอะไรต่างๆนานาบ้าง นี่แหละครับ มันจะเป็นภัยอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดในวันอาคิเราะห์ เพราะว่าบาปทุกอย่างเนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จบชีวิตไม่ได้ตะบะห์เนี่ย ถ้าอัลลอฮ์ประสงค์จะอภัย อัลลอฮ์ก็ให้อภัย ถ้าอัลลอฮ์ประสงค์จะไม่อภัย อัลลอฮ์ก็ให้เราถูกอาซาบก่อน แต่ที่มีบาปอย่างเดียว ถ้าลืมเตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ย จะอยู่ในนรกตลอดกาลไม่มีวันสิ้นสุด บาปนั้นก็คือซิริกต่ออัลลอฮ์เลี้ยงยินเชื่อหมอดูเชื่อโน่นเชื่อนี่บนบานต่อมันเลี้ยงมัน ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้มไข่แล้วก็ทาสามสีแล้วก็ไปวางใส่จานไปวางแล้วก็มีธูปมีเทียนหยุด พี่น้องครับใครยังมีพฤติกรรมอย่างนี้อยู่ แน่นอนครับ วันอาคิเราะห์ เรา หมดสิ้นในการที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ตอนท้ายของอายะห์ที่ผมได้กล่าวมาตะกี้นี้ ว่าบัสซิริสซอบิรีน จงบอกข่าวดีให้กับผู้ที่มีความอดทน อะไรล่ะครับ อัลลซีนะ อิซาอัซอบัตฮุม มุซีบะตุงกอลูอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นะ บุคคลซึ่งที่ในเมื่อว่าบาลาหรือภัยพิบัติมาประสบกับเขา เขาเหล่านั้นกล่าวว่า อินนาลิลลาห์เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนและเราต้องกลับคืนสู่พระองค์ นี่ไงพี่น้อง ตอนที่ดีๆร่างกายของเราทุกส่วนดีหมดเนี่ย ใช้ตา ใช้หูใช้ลิ้นให้เป็นประโยชน์ในตอนป่วย อ่านกุรอาน แล้วก็ดูความหมายที่เป็นภาษาไทยในกุรอาน นะครับอ่านหะดีษแล้วก็ดูภาษาไทยที่ผู้รู้เขาได้แปลหะดีษไว้ มันจะทำให้เราเวลาเกิดวิกฤตจะไม่ขายศาสนา เพราะได้อ่านกุรอานได้ดูแล้วว่าเหตุการณ์ต่างๆบาลาต่างๆที่มันเกิดขึ้นบนโลกดุนยานี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้กำหนด เมื่อเรารู้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้กำหนดแล้วเนี่ย เราก็ ปรับทุกข์กับอัลลอฮ์ วิงวอนต่ออัลลอฮ์ ละหมาดกิยามุลเลนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและอัลลอฮ์ก็จะขจัดสิ่งเหล่านี้ให้หลุดพ้นจากเราไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ยะริฟูนะอันนะฮาซามินัลลอฮ์ คำว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ความหมายคืออะไร สกัดความตกอกตกใจอย่างหนัก เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ และเราต้องกลับคืนสู่พระองค์ เวลาเกิดวิกฤตหนักๆในดุนยานี้ พออ่าน อัลกุรอานอายะห์นี้ปั๊บยอมรับเลยเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ และเราต้องกลับคืนสู่พระองค์ ยะริฟูนะอันนะฮาซามินัลลอฮ์ เขาเหล่านั้นรู้ว่าแท้ที่จริง สิ่งที่มาประสบกับเรานี้มาจากอัลลอฮ์ นะครับแล้วก็ มันเป็น กอดอกอดัดของอัลลอฮ์อีกด้วย ฟะลายะจซาอูนะวะลายะตะซักคอตูนะ เมื่อคนที่โดนบาลารู้อย่างนี้เขาก็ไม่ตกอกตกใจเขาก็ไม่โกรธกิ้วอัลลอฮ์ไม่ตีอกชกตัวดึงผมฉีกเสื้อฉีกผ้าบนรำพึงรำพันจะไม่มีจากคนเหล่านี้เลย ต่อมา อัมมาอักดารุลลอฮิกอยริลมุลิม อัลลตีตุลาอิมุนนัฟซุบิฮาซิฮิลาตุฮตาจุอิลาซับริน ลิอันนันนัฟซะตะมีลุอิลัยฮานี่คือ ข้อกำหนดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้กับเรา นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะเกิดอะไรก็ไม่ใช่ปัญหา พี่น้องจะได้รับเนียมัต ได้รับกำไรจากการทำธุรกิจต่างๆก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะเขารู้ว่าในกำไรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรามานั้นน่ะ มันมีสิทธิของคนอื่นที่ปนอยู่ในนี้ด้วยแปดจำพวก พอเรามีความรู้สึกอย่างนี้ จะอยู่อย่างจนก็ มีความสบาย จะอยู่อย่างรวยก็มีการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ คนเราน่ะ ถ้าใช้ชีวิตในดุนยาในสภาพสองสิ่งเหล่านี้ได้แน่นอนครับ เราจะได้รับความสุขตั้งแต่ดุนยานี้เลย ก่อนที่จะไปรับเนียมัตความสุขที่เป็นรูปธรรมในวันอาคิเราะห์ ดังนั้นพี่น้องครับ วะฮาซัล นาอุลอาคีรชนิด อีกอันหนึ่ง นะอัศบรุอะลาอักดาริลลาฮิมุลิมะ การซอบาต ความอดทนบนข้อกำหนดที่อัลลอฮ์ได้กำหนดให้เราโดนอย่างเจ็บปวด ซาการูอันนะฮูซะลาซะตุ อันวาอิน ได้กล่าวไว้ว่าอย่างเนี้ยมันมีสามชนิดด้วยกัน นาอุลอาวัน ชนิดแรก ฮับซุลนัฟซิอานินยัซิ พี่น้องครับ กักอารมณ์ตัวเอง ไม่ตกอกตกใจ กับบาลาที่โดน นี่คือผู้ศรัทธา ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์อย่างเต็มร้อยเพราะเขาใช้เวลาในดุนยานี้แบ่งไปกับเรื่องราวของศาสนาเหมือนกับเขาประกอบอาชีพอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์